มาหอดแล้วครับเนี่ยมาหอดบ้านลูกค้าแล้วนะครับ กำลังทำพิธีเอาเลิกเอาชัย นะครับ
สมรักษารถคันนี้ล่ะขอให้อยู่ดีๆงามๆ เป็นยังไงก็ได้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อให้มาหากินหางานโชคลาภนะ อ๋อ
หัวอ่อนแล้วก็อ้วนขึ้นหลาย
นั่นหนังอย่าง
บัดนี้ถามแน่บัดนี้เอ๊ะไหนก็ได้ไปซื้อไก่แต่รถ
รถข่อยมันอยู่น้ำเจ้า สาเหตุที่ได้ไปไกล
ครับ
บ่เพิ่นรถมันมืด บ่มันคันไงพุ่นล่ะ คือรถนี่มันมืดดอก
ครับ
แต่ว่ารถนี่มันสิเป็นของเจ้าของอยู่ไส ก็คืออยู่หั่น
ครับ
สมัยก่อนไปกับพ่อใหญ่เขาไปจองไอ้ วีโว่บ่คือพ่อใหญ่ไปจองอยู่เสโตโยต้าเขาว่าสิซื้อรถคันแรก ไปฮอดปุ๊บมือนัดเอารถบ่มีรถให้ข่อย
ออกอากาศ
บ่มีรถให้ข่อยทั้งที่ข่อยไปซื้อเงินสดเด้
ครับ
ข่อยก็เลยบอกว่าบ่มียกเลิกมัดจำขึ้น
ครับ
ข่อยก็ไปยโสข่อยก็คันนี้ออกมา
ครับ
ก็ซื้อเงินสดไปกับตา
ครับ
คือมันหม่องไหนสิเป็นของเฮาเนี่ยคือผู้หญิงนี่ล่ะ ผู้ใดสิผู้ที่เป็นเมียนั่นบ่ผู้ที่ว่าเป็นเมียมันก็
เรียนนั่งเอา
มันเป็นลักษณะนั้นวันเถาะ
บัดนี้รถนี่งามบ่ถือใจบ่นี่รถ
กะ มันก็ถือกว่ามาว่าถือก
ครับ
ถือกก็มาถือกมือ
ครับ
ก็งาม เออ
สมอยู่ดอก
เด้อบ้านสร้างหยังก็เฮ้อ
ทางดี
ผู้ขานี่ล่ะ พ่อใหญ่สุภักดิ์พร้อมด้วยลูกและเมียทุกคนนี่ล่ะ ได้เอาโชคเอาไส้น้ำพอวีเนี่ยล่ะคือซื้อรถน้ำเพิ่นสิมาทำมาหากินให้ลูกไปทำมาหากินขอให้หนากล้าขึ้นลำลำรวยๆเด้อให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิมอบให้รถให้ลูกไปใส่งาน คือนายโชคแล้วก็ นางเอ็มไปทำมาหากินไปเฮ็ดนาค้าขึ้นขอไปทางใดอย่าให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปล่อยไว้มาหอดรอดป่ามาถึง อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงหลีกเว้นให้ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ความโดยแม่ธรณีหลวงปู่หลวงตาทุกองค์ทุกตนทุกคนเทพไทยเทว่าสาธุเป็นสักขีพยาน
แล้วไปหยังดอกบาน สู้ของแห้งแล้วล่ะ
สดบ่เลยต้น
สุดเลยยาย ครับ
เอา
ไม่ต้องเป็นหนี้ เอาเงินพอเอามานี่บัดนี้ลูกก็สิเอาไปค้า
บาดนาออกให้บักลาคอยเด้อ
ออกดอก
ทำมาค้าขายต่อ
ออกดอกดอกผล
เนาะ
นะครับ ให้มันได้หลายกว่าเก่าเด้อนะครับ
เอาเด้อ
ผู้
สาธุ
เอาได้รถไปก็ขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางหาเงินให้มันได้เดือนละ200,000 300,000เด้อสาธุ
สาธุ อืม